สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานหอบสาดอ้อนต้นศิลป์เจอกันมานี่ตอนเที่ยงๆวันพุธค่ะพี่น้อง แดดอุ่นเมื่อเช้านี่ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่มื้อวานตอนที่สาวผู้ดีเทินเฮ็ดคลิปไปหาหน่อไม้แล้วนั่นล่ะค่ะพอแต่เฮ็ดคลิปหน่อไม้แล้วแล้วมาฮอดบ้านแล้วว่าฝนตกบึ้มๆเลย เจอกันมื้อนี้ก็ตอนเที่ยงๆหลังจากที่แดดอุ่นแล้วเนาะค่ะสาวผู้ดีเทินก็เลยพายหลาออกมาเลาะมื้อนี้ตอนค่ำๆตอนสี่โมงแลงสิมีพี่คนไทยมากินข้าวนำแปดคนเนาะค่ะเนาะคือจังเว้าให้ฟังตลอดนั่นล่ะค่ะ <laughs> มื้อนี้มีเรื่องหยังว่าจะจิ้งจอยวะติมื้อนี้ <laughs> สิมาเว้าอันเรื่องอันเวลาอันชั่วโมง YouTube ของสาวผู้ดีเตือน สาวผู้ดีเตือนมาได้ได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงนะคะสาวผู้ดีเตือนไปเบิ่งผิดหมองค่ะพี่น้อง เออบัดพอแต่มื้อวานมื้อมื้อวานเขาไปเช็คหลังบ้าน อันที่แรกกันล้อเมียวว่าแจ้งว่าเมียวเขามาแจ้งมาบ่ว่าครบ สี่พัน ชั่วโมงก็ต้องไปกรอกให้หยังตรงใดมันนี่ก็เลยเขาไปเบิ่งคลิปของอันพี่คนนึงเพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการสอนดูสี่ครบ สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปีดูยังไงเนาะค่ะเนาะบัดนี้ไปเบิ่งแล้วเฮ็ดตามเพิ่นแล้วผัดว่าสาวผู้ดีเทือนได้แค่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมงพะนะพี่น้องเอ้าสาวผู้ดีเทือนว่าอันที่ว่าสาวผู้ดีเทือนเบิ่ง สี่พัน แสดงว่ามันบ่ได้ตัวนี้แล้วก็พอดีมีคุณแม่ทีมงานหอบศาสตร์ผู้นึงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยส่งข้อความมาบอกว่าให้เบิ่งตรงนี้ตรงนั้นแล้วเพิ่นก็มาให้กำลังใจที่แรกน่ะสาวผู้ดีเทือนก็ท้อแล้วเด้ค่ะท้อแล้วคุณลูกสาวเตะบอลกุนๆอยู่พุ่นสาวผู้ดีเทือนนั่นท้อเด้ค่ะรถไฟมาสั่นนางมาท้อบ่อยากสิเฮ็ดต่อแล้วเริ่มท้อตั้งแต่ตอนที่โดนแฮ็กช่องเนาะค่ะเนาะก็ได้คุณแม่ท่านนี้ล่ะค่ะบ่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเด้อค่ะเด้อย่านเพิ่นตื่นบ่สิหอบสาดมาแล้วไปเอิ้นเพิ่นเพิ่นสิตกใจแลนขวมกันแท้ตน <laughs> เอ้าไม่หยังล่ะบัดนี้สาวอีหล่าฮักแม่ติว่าติถ่ายคลิปเองแต่ลูกอีแม่เว้าธุระอยู่ลูกเบิ่งแม่เว้าธุระอยู่ค่ะนั่นล่ะค่ะได้คุณแม่ท่านนี้ล่ะเพิ่นมาให้กำลังใจตลอดโอ้ยลูกสาวเล่นกล้องเด้อค่ะก็เลยโอ๊ยที่แรกนั่นนอนคิดไปตั้งแต่มื้อนี้ได้ค่ะว่าเออแต่มื้อคืนนะคะว่าสิพาลูกแต่งตัวสวยเขียนคิ้วเขียนหน้าเขียนตามาอำลาวงการหอบศาสตร์คุณแม่ท่านนี้เพิ่นก็ทักมาตั้งแต่ดึกๆพุ่นน่ะเออเพิ่นว่าให้สู้ต่อให้สู้ต่อหอบศาสตร์สู้ต่อเฮ็ดมาหลายปีเราก็เฮ็ดดอกว่าซั่นว่ายากกว่านี้ก็เฮ็ดมาแล้วแล้วกันเจมือลิ้นคณะหอบศาสตร์แล้วก็หลายๆผู้หลายๆคนละค่ะโอ้ยล้มนะคะเด้ออาจจะมีเสียงล้มเขาเพิ่นมาให้กำลังใจว่าให้สู้บ่ต้องไปท้อไปถอยดอกเฮ็ดม่วนๆไปเฮ็ดเก็บไว้ให้ลูกเบิ่งก็ได้ว่าซั่นเออก็เลย จากที่สิแต่งตัว ลูกสาวแม่ เป็นอย่างคือเกี่ยวกาดจ้ะคะ จากที่ที่แต่งตัวสวยมาอำลาวงการหอบสาดก็เป็นแต่งตัวสวยมาทักทายคือเก่าแหละค่ะขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะเด้อเอาใส่เบิ่งภาพบรรยากาศอีหล่าที่มาส่งข่าวว่าบ้านเนี่ยครบ สี่พัน ชั่วโมงนะคะถึงเครื่องกับบ้านได้ถึงเครื่องอยู่โอ้ยก็สิเดินทางไปเรื่อยๆจังสี่ล่ะสาวผู้ดีเถื่อนเข้าใจผิดเกี่ยวกับ การเบิ่งเวลาเนาะพี่น้องเนาะอืมก็กระปึกเนาะเรื่องนี้ ก็เก่งหลายเรื่องอยู่แต่ว่าบัดนี้คือมาปึกเรื่องนี้โอ้ยลูกสาวเล่นเด้อค่ะเด้อจะได้เศร้าวันละค่ะ ปลาเต็มจังได้ใส่ปลาเต็มนั่นน่ะ เอาซะมาเว้าไปทั่วเถอะบัดนี้นี่นะ ปลาเต็มพะนะพี่น้องปลาเต็มอยู่ไสล่ะบัดนี้ก็คือจังมีแต่แม่กับอีหลาสิมาป้าเต็มจังไดอีกโอ้ยลูกก็ได้เบิ่งแม่สิได้ปิดกล้องก่อน จังไดล่ะว่าป้าเต็มพะนะโอ้ลูกก็ได้เนาะกิ๊บขึ้นมาค่ะคนสวย จังไดล่ะว่าป้าเต็มพะนะลูกสาวข่อยแม่พี่น้องก็คือจังเห็นแม่ กับนางสองคนอยู่ในกล้อง เพิ่นว่าป้าติ๋มเพิ่นว่าโอ้ย สิไปสายเอก นางงาม มันหกลูกมันหกมันจะถืองานนั่นเด้มันจะถืองานบักตำแย้ได้ลูกมันจิแสบสิคันนะ นางไว้เห็นนั่นแปลงครับพี่น้องเพิ่นว่าพูดเต้นเพิ่นว่าผู้เส้นภาษาทางบ้านข่อยก็สิว่าทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเนาะพี่น้องพูดเต้นเพิ่นนะโอ้ยลูกข่อยแม่ ก็เว้าไปทั่วเถอะปะเนี่ยเอาคนสวยเล่นไปค่ะ เล่นไปนะคะเอ้ยน่ะเอ้ยน่ะ จึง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  <laughs> อ่ะยกมือหน่อยขอเสียงวัยรุ่นหน่อยตึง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 ตะตึงตึงตึง <laughs> โอ้ยได้นางจะมางามแต่ว่าโอ้ยได้นางจะมางามแต่ว่า <laughs> ชั่วโมงข่อยบ่ทันได้ถึง ถึงสองพันก็บ่ทันได้ถึงเด้อพี่น้องข่อยสิสู่บืนไหมล่ะค่ะ ข่อยสิบืนไหมข่อยสิลงคลิปตลอดเลยบัดนี้ คุณป้าทีมงานหอบสาดเพิ่นยังว่าลงหลายๆเลยลงหลายๆลูกลงยาวๆยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็เบิ่งโลดข่อยเบิ่งคือเก่าล่ะพะนะ ข่อยฮักอีหลาน้อยข่อยเบิ่งเบิดจนจบคือเก่าล่ะล่ะว่าซั่น โอ้ยเจ็บแต่ลูกลุกขึ้นนะคะทำตัวเองค่ะลูก ไม่มีคนอื่นทำหนูทำตัวเองค่ะลูกหนูต้องลุกขึ้นค่ะ คลิปนี้อีพี่นี่ก็สิได้พาอีหลาเขาไปนอนแล้วล่ะค่ะ บ่ได้ไปหาหน่อไม้ได้อค่ะมื้อนี้เพิ่งไปหามาหมู่วานนี่แต่ว่าก็มีหน่อน้อยอีกหลายๆเด้อพี่น้องแล้วก็มีอีกหน่อใหญ่ๆที่สาวผู้ดีเทือนหมุนไปเอาบ่ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน เว้นมื้อจักมื้อสองมื้อก่อนจังไปเอานะคะเนาะ เอา <laughs> เอาเธอเป็นหยังสาว เอาอีหล่าบายบายกันลูกแล้ว สาวผู้ดีเทินกับอีหล่าน้อยก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อที่มีกำลังใจดีๆให้มาตลอด โดยเฉพาะทีมงานหอบสาดเก้าล่ะค่ะ ขอบคุณจากใจอีหลีเอาอีหล่าบายบายแล้วลูกแล้วบายบาย ตอนค่ำๆพี่คนไทยสิมากินข้าวสาวผู้ดีเทินอาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพให้เบิ่งเนาะค่ะเด้อเกรงใจเพิ่นเนาะ
สวัสดีจ้าป้าป้าจ้าหลังจากที่ลาเล่นกับอีแม่แล้ว ลาก็ว่าสิเข้าไปในบ้านแล้วละเข้าไปในลานแล้วละอีแม่ว่าให้อีลาไปนอน ลาก็สิย่างขึ้นกุ้น กุ้นไปตรงประตูกันเด้อจ้า อันนี้มันเป็นประตูทางเข้าลานเด้อป้า ตามลามา เข้ามาตรงนี้ก็สิเป็นประตูเข้าไปในลานเดี๋ยวลาให้อีแม่เปิดให้ก่อน พอแต่ลาเข้าไปอีพ่อว่าลูกค้าหลายอยู่ ให้ออกไปเล่นจะวางจะข้าวลาก็เลยออกมาเล่นจ้าป้าเห็นกีบดอกไม้บ่นี่มันหล่นถิ่มเบิดนี่ มันนุ่มมากๆเลยเด้อป้า พุ่นน่ะ มันหล่นเต็มพื้นสวยมากๆเลย
<laughs> สิไปเซลฟี่ใช้อีก ฮะ <laughs> โอ้ยเซลฟี่ เอิ้นปะเต็มแล้ว คุณแม่เห็นปะเต็มมาแล้วพุ่น เห็นว่าผุ่นอยู่ทางรถพุ่นเห็นว่าผุ่น <laughs> บ่ลงน้ำนะคะ มาแล้วไว้พุ่นมาแล้วลูกพุ่นเร็วเร็ว
เฮ้ย ลาเล่นอยู่ดีๆเพื่อนพ่อคนนี้มาแล้วจ้า
ฮัลโหล
เพื่อนพ่อคนนี้ล่ะที่พาลาไปสวิตเซอร์แลนด์เพื่อนพ่อคนนี้ล่ะ
<laughs>
ที่ดีกับแม่มากๆเลยเพิ่นฮักลาคือหยังนี่แล้วลาจะไปทักทายเพิ่นก่อนเด้อจ้าป้า
อาคาโลอปปาปีเตอร์